ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด เค Express Cash มีไว้อุ่นใจให้คุณยิ้มได้ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต ที่ห้องอาหารจีนหลงฟง โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดเนี่ยนะคะ มีเมนูอาหารที่เรียกว่าพิเศษมากมายทีเดียว แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเชฟอำนาจก็เลยเชิญอิงกลับมาชิมอาหารที่หลงฟงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เตรียมอะไรพิเศษมาฝากท่านผู้ชมคะ
ครับ วันนี้ก็เตรียมพิเศษมาเป็นปูอลาสก้าผัด
ค่ะ
บะหมี่ฮ่องกงครับหรือเรียกว่าบะหมี่ฮ่องเต้ครับ
ค่ะ บะหมี่ฮ่องเต้
ครับ
และอย่างอื่นล่ะคะ วันนี้มีกี่เมนูที่เรานำเอาก้ามปูอลาสก้ามาทำนะคะ
เอ่อที่เป็นปูอลาสก้าวันนี้มีหกเมนูครับ
ค่ะ
ครับ ก็มีปูอลาสก้าผัดซอส เอ็กโอ
ค่ะ
ครับ ปูอลาสก้าผัดเนย
ค่ะ
แล้วก็มีปูอลาสก้าอบชีส
ค่ะ
แล้วก็มีปูอลาสก้าซอสเสาวรส แล้วก็มีปูอลาสก้าสลัดเซี่ยงไฮ้สไตล์ครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีเมนู เอ่อบุฟเฟ่ เอ่อสามารถเลือกทานไม่อั้นเลย แปดสิบแปด เมนูนะครับ ราคา หกร้อยแปดสิบแปด บาทครับ
เห็นอาหารหน้าตาน่าทานน่าทานแบบนี้แล้วอยากพาครอบครัวมาแล้วใช่ไหมคะ พิเศษค่ะ เพียงคุณถือบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย คุณจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากห้องอาหารจีนหลงฟง โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับทางห้องอาหารของเราเนี่ยก็มีเทศกาลปูอลาสก้านะครับซึ่งเป็นเทศกาลที่จะมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นช่วงโปรโมชั่นอาหารพิเศษนะครับผมเราจะนำปูอลาสก้ามาทำเป็นอาหารจีนให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับผม